เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia นะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ 387 นั่นเองนะครับโดยในตอนนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของ เอ็นเดเวอร์ กับดาบินะครับซึ่งดาบิเนี่ยเหมือนว่ามันจะยอมตายแล้วนะครับผมคือมันปล่อยพลังไฟออกมาแบบบ้าคลั่งมากๆแล้วเหมือนว่าอัตลักษณ์ของดาบิเนี่ยมันก็จะกลายพันธุ์พัฒนาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อหาในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างโดยจากในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ความคืบหน้ามาค่อนข้างหลายอย่างนะอย่างแรกก็คือทางภูเขากุนงะนะครับตัวดาบิเนี่ยมันกำลังจะระเบิดตัวเองนะครับคือมันเร่งพลังไฟตัวเองจนถึงขีดสุดใช่ไหมทางตำรวจเนี่ยคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดดาบิมันสลายไปหรือว่าตายไปเนี่ยไฟของดาบิมันก็จะถูกปลดปล่อยออกมาเป็นแรงกระแทกในรัศมีวงกว้าง5กิโลเมตรในพื้นที่รอบๆภูเขากุนงะนะครับซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยทางใต้ดินนะครับมันมีทางผ่านที่โรงเรียน UA กับชิเคสึเชื่อมกันอยู่นะครับแล้วตอนนี้มันก็มีอยู่บล็อกหนึ่งที่ติดอยู่ใต้ดินก็คือบล็อกที่ครอบครัวโทโดโรกิอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางบล็อกนั้นเนี่ยก็กำลังอพยพคนขึ้นมาบนดินเพื่อหนีแรงระเบิดจากดาบินะครับผมแล้วก็ทางโชโตะกับอิดะที่อยู่ทางคามิโนะนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้รับคำสั่งจากออไมนะครับว่าให้ไปหยุดดาบิที่ภูเขากุนงะเพราะว่าพลังของโชโตะเนี่ยมันสามารถดับไฟของดาบิได้นั่นเองนะครับและในตอนท้ายเนี่ยก็เรียกได้ว่าอย่างพีคเลยใช่ไหมที่ออไมไปเจอออลฟอวันแบบตัวต่อตัวนะครับแล้วก็กำลังใช้อุปกรณ์ support item ของตัวเองเพื่อออกมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วพอเปิดมาในตอนนี้ก็จะตัดภาพไปที่ตัวเกเทนกับมิสเตอร์คอมเพสที่โดนจับอยู่ในคุกนะครับซึ่งเกเทนเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยเบื้องหลังที่แท้จริงของตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนโดยตัวจริงของเกเทนเนี่ยครับก็คือเขาเนี่ยเป็นญาติกับแม่ของโทโดโรกินั่นเองนะครับเขาเป็นคนที่มาจากตระกูลฮิมุระนะครับโดยตระกูลฮิมุระเนี่ยเป็นตระกูลที่ใช้น้ำแข็งแบบบริสุทธิ์นะครับเป็นเหมือนแบบเลือดแท้อะไรประมาณนี้เป็นตระกูลที่สืบทอดต่อกันมาในการสืบทอดอัตลักษณ์น้ำแข็งนะครับในอดีตเนี่ยเคยเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ตระกูลหนึ่งนะครับซึ่งมันจะตรงข้ามกับตระกูลของเอ็นเดเวอร์นะครับตระกูลเอ็นเดเวอร์เนี่ยจะเป็นตระกูลที่สืบทอดการใช้ไฟใช่ไหมครับแต่ว่าตระกูลฮิมุระเนี่ยจะเป็นตระกูลน้ำแข็งสายบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นั่นเองเกเทนเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าในอดีตเนี่ยตระกูลฮิมุระเนี่ยครับจะไม่ยอมปล่อยให้สายเลือดตัวเองเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกนะครับพวกเขาเนี่ยจะสมสู่กันภายในตระกูลหรือว่าในเครือญาตินะครับแบบว่าแต่งงานกันเองมีลูกกันเองอัตลักษณ์ก็จะอยู่แค่ในครอบครัวในตระกูลจะไม่ออกมาสู่โลกภายนอกนะครับแต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ในยุคปัจจุบันเนี่ยตระกูลฮิมุระก็ตกต่ำลงใช่ไหมครับอย่างที่เราเห็นเนาะว่าพ่อแม่ของฮิมุระเลหรือว่าแม่ของโทโดโรกินะครับได้เอาตัวลูกสาวเนี่ยมาขายให้กับเอนเดเวอร์นะครับซึ่งเอนเดเวอร์เนี่ยมันก็อยากจะพัฒนาอัตลักษณ์ในสายตระกูลตัวเองนะครับจากมีแค่ไฟเนี่ยมันก็อยากจะได้ทั้งไฟแล้วก็น้ำแข็งนะครับก็เลยมาแต่งงานกับแม่โทโดโรกิจนออกมาเป็นโชโตะออกมาเป็นดาบิอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเกเทนเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าเขาเนี่ยได้ถูกรีเดโทเก็บมาเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆนะครับเกเทนเนี่ยบอกว่าอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันได้กลายพันธุ์แบบซับซ้อนมากๆนะครับจนตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้แล้วว่าขีดจำกัดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเขาเนี่ยก็ได้รีเดโทในการช่วยสั่งสอนในการใช้งานพลังของเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เกเทนกับมิสเตอร์คอมเพสเนี่ยก็ได้นั่งคุยถึงชีวิตตัวเองกันอยู่ในคุกนะครับผมก็ได้แลกเปลี่ยนกันคอมเพสก็ได้พูดถึงชีวิตตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยมาจากไหนทำอะไรมาอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของ เอนเดเวอร์ กับดาบินะครับผมซึ่ง เอนเดเวอร์ กับดาบิเนี่ยก็กำลังซัดกันอย่างดุเดือดนะครับ เอนเดเวอร์ เนี่ยได้รู้ข่าวแล้วนะครับว่าดาบิมันกำลังจะระเบิดตัวเอง เอนเดเวอร์ เนี่ยก็เลยได้ทำการล่อดาบิออกมาจากภูเขากุนงะในระยะประมาณ 800 เมตรนะครับเพื่อทำให้แรงระเบิดเนี่ยมันลดลงให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้ เอนเดเวอร์ กับดาบิเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กันซึ่ง เอนเดเวอร์ เนี่ยก็เริ่มจะหมดแรงแล้วนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายของ เอนเดเวอร์ ก็ไม่ไหวแล้วเนาะอย่างที่รู้กันว่าก่อนหน้านี้เขาก็ได้ไปต่อสู้กับ All for One มาใช่ไหมครับโดน All for One เจาะช่องท้องแขนขาดไปข้างนึงนะครับผมเรี่ยวแรงเนี่ยก็หมดแล้วนะครับเพราะว่าใช้พลังไฟตัวเองไปเต็มที่แล้วก็เลยทำให้ในตอนนี้เขาไม่สามารถหยุดดาบิได้ซึ่งดาบิเนี่ยก็ได้ทำการเปล่งพลังไฟของตัวเองออกมาแบบเร่าร้อนมากๆนะครับแล้วก็ได้บอกกับ เอนเดเวอร์ ว่ามองมาที่ฉันสิพ่อ เอนเดเวอร์ ที่เห็นแบบนั้นเนี่ย เอนเดเวอร์ ก็ได้นึกถึงภาพโทยะในวัยเด็กนะครับที่เคยพูดกับเขาว่าดูสิฉันเนี่ยทำอะไรได้บ้างในขณะที่ใบหน้าของโทยะในปัจจุบันเนี่ยกำลังยิ้มใส่เอนเดเวอร์ อยู่นะครับผมจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนหมัดไฟอัดเข้าเต็มๆนะครับแล้วตอนนี้ดาบิเนี่ยมันก็ได้ทำการปล่อยไฟลงสู่ใต้ดินนะครับทำให้เกิดเป็นเปลวไฟที่เป็นเหมือนเสาไฟเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนั่นเองนะครับผมซึ่งเอนเดเวอร์ เนี่ยก็ได้บอกให้ดาบิหยุดซะเอนเดเวอร์ เนี่ยพยายามจะพูดให้ดาบิดึงสติตัวเองกลับมานะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ดาบิจะสูญเสียสติตัวเองไป 100% แล้วนะครับคือพูดอะไรมันก็ไม่ฟังแล้วมันก็จะพูดแต่เรื่องเดิมๆนะครับเรื่องในวัยเด็กของตัวเองจะดูถูกพ่อตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็ปล่อยพลังออกมาแบบบ้าคลั่งมากๆนะครับผมซึ่ง เอนเดเวอร์ เนี่ยสงสัยนะครับว่าทำไมดาบิเนี่ยถึงสามารถปล่อยความร้อนที่มันสูงขนาดนี้แล้วร่างกายของดาบิมันยังไม่สลายไปอีกทำไมร่างกายของดาบิมันถึงทนรับความร้อนที่มันสูงขึ้นมากๆขนาดนี้ได้เอนเดเวอร์ เนี่ยก็เลยได้วิเคราะห์นะครับอาจมีสาเหตุเนี่ยอยู่2เหตุผลก็คือดังนี้ อย่างแรกนะครับก็คือเมื่อคนใกล้ตายเนี่ยครับจะปลุกความสามารถที่มีอยู่แล้วแล้วก็พัฒนามันขึ้นมาทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ตายจากเหตุการณ์นั้นๆก็คือเหมือนเป็นการเอาตัวรอดเป็น survival ขณะที่กำลังจะตายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง เอ็นเดเวอร์ เนี่ยก็ได้สังเกตตรงกลางหน้าอกของดาบินะครับว่ามันมีสะเก็ดน้ำแข็งเนี่ยโผล่ออกมาด้วย เอ็นเดเวอร์ เนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าตอนนี้สาเหตุที่ร่างกายของดาบิมันยังทนรับเปลวไฟที่มันร้อนแรงมากๆขนาดนี้ได้นะครับก็เป็นเพราะว่าดาบิเนี่ยเขาก็ได้รับสืบทอดอัตลักษณ์น้ำแข็งมาจากทางแม่เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ร่างกายของดาบิเนี่ยถึงแม้ว่าจะปล่อยความร้อนออกมามากสูงสุดๆแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังมีความเย็นของน้ำแข็งช่วยพยุงร่างกายไม่ให้ร่างกายจอดหรือว่าดับไปได้อยู่นั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับตัวโชโตะนั่นแหละที่มีทั้งพลังไฟแล้วก็พลังน้ำแข็งนะครับแต่ของดาบิเนี่ยเหมือนว่าพลังน้ำแข็งมันจะน้อยกว่าของโชโตะนะครับแต่มันก็ยังมีอยู่ไงมันก็เลยทำให้ดาบิยังสามารถปล่อยพลังเปลวไฟออกมาได้อย่างสูงสุดโดยที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้ร้อนเกินไปนั่นเองนะครับเอ็นเดเวอร์เนี่ยเมื่อเห็นแบบนั้นเอ็นเดเวอร์เขาก็รู้สึกผิดกับตัวเองนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของเขามันเป็นการเลี้ยงลูกที่ล้มเหลวของเขานั่นเองเมื่อเอ็นเดเวอร์คิดเช่นนั้นแล้วเนี่ยครับตอนนี้เอ็นเดเวอร์เนี่ยก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่ปล่อยให้โทโดโรกิโทยะหรือว่าลูกชายของเขาเนี่ยครับตายไปอย่างลำพังนะครับเขาเนี่ยต้องการจะตายไปพร้อมกับลูกตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้การแก้แค้นของดาบิเนี่ยมาส่งผลกระทบต่อคนอื่นนะครับเขาเนี่ยต้องการตายไป2คนด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอ็นเดเวอร์เมื่อคิดเช่นนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการเข้าไปหาดาบิแบบประชิดตัวนะครับแล้วก็ได้กอดตัวดาบิเอาไว้นะครับพยายามจะพาดาบิบินขึ้นไปที่สูงนะครับเพื่อทำให้เกิดแรงระเบิดนั่นเองซึ่งเอ็นเดเวอร์ในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเข้าไปประชิดตัวดาบิได้นะครับแต่ว่าร่างกายเขาเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับเพราะความร้อนมันก็สูงเกินไปแถมเขาก็เหนื่อยมากๆแล้วนะครับผมดาบิเนี่ยก็เลยปล่อยพลังไฟตัวเองเนี่ยออกมาเผาใส่เอ็นเดเวอร์นะครับผมแต่ทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยครับระหว่างที่ดาบิกำลังโจมตีเล่นงานใส่เอ็นเดเวอร์ในระยะประชิดระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยกอดกันจะตายคู่นะครับผมจู่ๆในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีอีกหนึ่งคนที่ได้โผล่เข้ามาหยุดการต่อสู้ของทั้งสองคนนะครับแล้วคนที่ได้เข้ามาหยุดนะครับก็คือคุณแม่เลนั่นเองนะครับซึ่งเลเนี่ยก็ได้เข้ามาที่กลางการต่อสู้ของทั้งสองคนแล้วก็ได้ใช้พลังน้ำแข็งของตัวเองเนี่ยโจมตีไปใส่พลังไฟของดาบิเพื่อจะหยุดไฟของเขานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ 387 ก็เรียกได้ว่าแม่โทโดโรกิเนี่ยจู่ๆก็เดินดุ่มๆเข้ามาในกลางการต่อสู้ที่ร้อนระอุมากๆนะครับเพราะว่าเธออยู่แถวนี้พอดีเนาะขึ้นมาจากที่หลบภัยก็น่าจะเจอการต่อสู้ของทั้งสองคนเลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่โทโดโรกิเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับแต่เอนเดเวอร์กับดาบิอาจจะรอดก็เป็นไปได้นะครับหรือแม่ดาบิอาจจะตายไปพร้อมกับดาบิอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่เอนเดเวอร์รอดส่วนตัวเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าเอนเดเวอร์มันอาจจะรอดเว้ยเพื่อชดใช้ความผิดของตัวเองที่เคยทำในอดีตนะครับกับแบบเปลี่ยนตัวเองใหม่อะไรแบบนี้อาจจะรอดก็ได้แต่ว่าคนที่ตายเนี่ยอาจจะเป็นแม่ของโทโดโรกิกับตัวดาบิแทนอะไรแบบนี้หรือเปล่าวันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้เราก็ได้ความคืบหน้าตรงตัวดาบินะครับเหมือนมันจะมีพลังน้ำแข็งขึ้นมาจริงๆนะครับทำให้ร่างกายมันเนี่ยยังทนรับความร้อนที่สูงขนาดนี้ได้นะครับแล้วก็ เบื้องหลังในตัวเกตเทนใช่ไหมครับตัวเกตเทนเนี่ยซึ่งหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกันว่ามันเนี่ยต้องมีอะไรเกี่ยวข้องสักอย่างกับแม่โทโดโรกิแน่นอนเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันมากนะครับแถมพลังเนี่ยก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันใช่ไหมซึ่งตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าตระกูลฮิมุระตระกูลของแม่โทโดโรกิเนี่ยเป็นตระกูลใหญ่เป็นตระกูลใช้น้ำแข็งที่สืบสายเลือดกันเองในครอบครัวนะครับผมแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยในเรื่องก็ได้มีการบอกนะครับว่าการสืบทอดภายในครอบครัวเนี่ยครับมันจะทำให้อัตลักษณ์เนี่ยมันด้อยลงนะครับเหมือนยีนมันด้อยลงอะเมื่อแบบผสมพันธุ์กันเองออกลูกตัวเองเนี่ยลูกก็อาจจะบ้างแบบสติไม่ดีบ้างอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะรักษาสายเลือดของตระกูลตัวเองนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้จับพวกลูกๆจับญาติตัวเองพี่น้องตัวเองเด็กสาวเลยแบบเนี้ยไปแต่งงานกับคนตระกูลอื่นข้ามตระกูลเพื่อจะรักษาสายเลือดของตัวเองเอาไว้นะครับก็เป็นประวัติของตระกูลฮิมุระนั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับมารอดูกันนะครับว่าในตอนหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากที่คุณแม่เนี่ยเข้ามาหยุดการต่อสู้ของทั้งสองคนก็มารอดูกันนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ